พี่เหมียว
ฮัลโหล
ได้ได้ จินเดี๋ยวของของพี่จินมีเซตที่
ชื่อเลย
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าหนูเก็บเดียว
คิวสุดก่อน
โอ้ยอย่าตี
เอาเอาตีเอาตีเพชรเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สั่ง เดี๋ยว พี่จะยิงตรงนี้ใช่ไหม หน่อยก็ ลบเริ่มเบาก็กว่าบางที
ขอบใจหลายๆทายยาก
มาเมื่อนี้
ขอบใจหลายๆทายยากตรงไหน
ไม่เหนื่อยเลยหนูไม่เหนื่อยเลยแต่หนู
ไม่แต่ว่าเห็นใครบอกว่าน้องไม่สบาย แม่ หรือว่า ใครใครไม่สบายตากล้อง
สบายดีค่ะทุกคนสบายดีค่ะที่พักที่ท้องนี้
อ๋อเหรอ
ตรงนี้ไม่ดีค่ะ
ดีขึ้น ร้อยล้านพันล้าน
ประตูแต่กองเชากล้วยแม่ เขาไทยวิดีโอไว้ แยกไปบายของเขาต่อ กดบอแม็กสรุป ไม่พอดีว่ามันจะให้ทาง
น้องๆหน่อยน้องๆ
เเราไม่ได้จะจ่อยเนาะ คนนี้ดู วิ่งค่ะ จัดระเบียบตัวเองให้ได้
อะไรก่อแขนน่ะ
แมวเต้า
ต้องแลบดินต้อง
เออทำไม
เนี่ย อันมันโกงถูก
เด็กเล่เล่ เห็นไหมคะ
โอเค
กองกองกองแก็บ
พี่มาเลย
มาค่ะพี่
เออเราเก็บแดนเซอร์
เข้าไปอีกสิครับ
ยังใช่ไหม
ยัง
เก็บนางรำฝั่งนู้นหรือยัง
ชุดชุดนี้ยังพี่ก็เปลี่ยนชุดนะครับ
อันนี้ชุดใหม่ด้วยนี่
เอาเหรอ
เออ ชุดเมื่อกี้เก็บแล้ว
ชุดเมื่อกี้เก็บไปฝั่งเดียวครับ
เนียนดูเอวหน่อย
สามสิบเก้ายี่สิบหก
ดึงอันนี้ลง
มันเล็งเนาะ
สุด
โอเคอ้วนกับเพื่อนด้วย
แป๊บเดียวนะคะ
ดึงลงหน่อย ดึงลงหน่อยอันนี้
ใครแตกถ้าแตกตรงนี้เดี๋ยวตก
โอ้ย คนล่าออกจากการเป็นบ้านเครื่องอ่ะมันไป
เป็นคนรวยป่ะพี่ พี่เป็นโปรดิวเซอร์
เอาคือเด็ดพนักงาน
คุณมูมิก
เอาเป็นเปลี่ยนพนักงานไป
นี่ใหม่
แอนบอกมา
ก็มีงานลำต่ออยู่ ซีซัส
งานเรื่องอะไรบ้างเจอเจอ
ยังไงจะไปนำต่อนะคันแล้วคันบ่แล้วกัน
หางตาแน่เอา
รอเออรอสักป้า ที่สองเป็น
ขอหวานหวาน รอบนี้ขอหวานหวาน
จะเข้ากับซิดยั่วยั่วอยู่
เอาหวานหวานดึงหมดเอาเอาแบบคนเป็นประวานนี่แบบตัดขา
โอ้ย จริง ไก่
ตั้งบอสเสียงเสียง